เอาพี่พาไปเที่ยวเหรอ
เที่ยวเร็ว
อ๋อ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไป
เราไปประกวดบ้างไหมเนี่ย
อัญญาจ้องหน้าพี่เขาเยอะๆโตขึ้นทำแบบนี้
จริงพี่
ไม่เอา
พี่โอเลย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานสุดยิ้มหวานหน่อย
โอเค
เขาอ่อนเพลีย เขาเรียนเรียนหนัก
ชอย
ใครคะ คนนี้ใคร
ว่า
ไอวาไอวามาทำอะไร
อยู่กระจก
ไอวามาดูกระจกเหรอไอวามาเชียร์พ่อพ่อเหรอคะ
โอ้นี่
สวยยัง
เฉยเยอะ
สวยแล้วเนอะ อุ๊ย
เพราะว่าครับ
ครับ
ว่าอยู่นี่
ไอวาพาใครมา คนนี้ใคร คนนี้ใครคะ อะไรกันน่ะ ทำอะไรกันตรงนั้น
นี่คืออะไรน้องไหน
ไหม
เข้าไปตั้งหน่อย
พ่อร้อนไหม พ่อร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเนาะ ฉันไม่รู้สึกอะไรเนาะ นี่ไงพี่โอมาแล้วเจอพี่โอยังอัญญาอัญญาสวัสดีเลย ผู้ชายหล่อๆเธอต้องทักเขาสิ
อัญญาทักพี่โอ
อัญญา
อัญญาทางนี้
อัญญาสวัสดีครับ
นี่นี่แนะนำคนนี้คนนี้แนะนำคนนี้ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
คนนี้หล่อไหมคนนี้หล่อไหมลูกคนนี้หล่อไหม
จะเขินแล้ว
งั้นงั้นเหรอ
เขินไหม ต้องทำความรู้จักกันแบบนึง อ่า
ชวนผู้ชายกิน
ต้องหน้าตาดีนะคนนี้
ชวนผู้ชาย
ชอบ
คนนี้ชื่อ
คนหน้าตาดี
อันไอ
ชื่อไอวา
ไอวา
ไอวาชวนผู้ชายกินข้าวสิลูก
จุงมือได้ไหมจุงมือได้ไหม
เฮ้ยอัญญา
จับมือได้ไหมวะ
จับมือจับมือพี่หน่อย ไปไปพี่พาไปเที่ยวอุ้ยเอาพี่พาไปเที่ยวเหรอ
เที่ยวเร็ว เที่ยวไปเที่ยวไป
ทำไมล่ะเราอ่ะ
ยังไงเราอ่ะ อย่าไปตรงขยะมาทางนี้ มาทางนี้
จ้องหน้าพี่เขาไว้
เราไปประกวดบ้างไหมเนี่ย
อัญญาจ้องหน้าพี่เขาเยอะๆโตขึ้นทำแบบนี้
จริงพี่
ไม่เอา
ดูสิพี่สวยไหม สวยไหมคะ
มองฉันเห็น
เขาเดินเขาแอบมองตลอดเลยคนนี้
ฉันเห็นว่าหางตาแอบมอง
พ่อพ่อพ่อมันคืออะไร
มันคือ cosmetic
ตอนนี้ก็คือมอง
สวยไหมคะเนี่ย หนูไปทำอะไรพี่เขาคะลูกไม่ได้สิ อะไรนุ่มๆ ฮะ ใกล้ๆเลยนะ ถ่ายพี่มาใกล้ๆบ้าง ถ่ายพี่มาใกล้ๆบ้าง
แกล้งเอาไอ้ตัวนี้หาย
เอาเอาโอ้อยู่นู่น เดินแล้วเดินแล้ว นู่นนู่นเอาโอ้อยู่นู่น คนนั้น คนนั้นไปเดินเข้าไปให้พี่คนนั้น
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาของพี่แบมพี่แบมน้องออกมาแล้วน้ำพี่แบม
ไปสิไปสิ
นี่อันนี้
ให้เอาโอ้สิหรือเอาไปให้แดน
ชนแก้วอีกทีชนแก้วอีกที
คนไหนคะ
ไม่ใช่
ชนอีกที
เอามาให้เอ็มกินเลยของเอ็ม
ให้ใคร
กางเกงน่ารักแต่ชุดนี้ไปเลย
ไม่ต้องกดแล้วค่ะใส่ได้เลยลูกหนูใส่ได้เลย
อันนี้ก็อยาก
ฮะ
อันนี้ของอัญญา
ของของอัญญาค่ะ
เป็นสีขาวเจ๊
ได้
เป็นสีขาวด้วยเอาเสร็จแล้วเหรอ
หวานด้วยยิ้มให้หวานยิ้มหวานยิ้มหวานสุดยิ้มหวาน โอเค
อะไรพี่โอจะไปแล้ว ขอบคุณค่ะพี่โอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โอก่อนเลย
ตื่นยังตื่นยังไม่
ขอบคุณครับ
ลูกฉัน เขาอ่อนเพลีย เขาเรียนเรียนหนักมาก เรียนด็อกเตอร์ตอนนี้ปริญญาเอก